เป็นพื้นที่ในการขับเคลื่อนนโยบายพรรคในการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับก็จะมีหลายกลุ่มในนั้นเลย Community เก้า Geek เนี่ยมาช่วย support ฐานรากนั้นของพรรคความหมายก็คือต่อไปเวลาเราจะดำเนินนโยบายสาธารณะอะไรสักอย่างไม่ใช่ว่าเราคิดเองทำเองแต่เรา ให้ประชาชนช่วยคิดแล้วก็ฟังเสียงเขาด้วยแล้วเขาอยากให้เราผลักดันอะไรเขาก็จะส่งข้อมูลเข้ามาให้
Talk Time.
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมผ่านทางทุกแพลตฟอร์มของ InfoQuest News นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับนัตตี้และรายการใหม่ของเรา Talk Time รายการที่เราจะพาทุกคนไปพูดคุยกันเหล่าคนดังในวงการ พร้อมเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันค่ะ และแน่นอนค่ะ ท่ามกลางกระแสการเมืองที่ตอนนี้อยู่ในภาวะครุกรุ่นนะคะ วันนี้ค่ะเราพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับอีกหนึ่งสมาชิกของพรรคก้าวไกล คุณเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มก้าว Geek ใน Discord ที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยม จริงๆแล้วค่ะก้าว Geek กลุ่มนี้มันคืออะไรกันแน่ มันมีไว้เพื่ออะไร แล้วมันมีบทบาทการทำงานอย่างไร วันนี้เราไปพูดคุยกับคุณเท้งกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณเท้ง
สวัสดีคุณนัตตี้ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีค่ะคุณเท้ง นัตตี้ขออนุญาตเรียกคุณณัฐพงษ์ว่าคุณเท้งเลยนะคะ
ได้เลยครับ
คุณเท้งคะก่อนอื่นค่ะ อยากให้คุณเท้งช่วยแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วค่ะ กลุ่มก้าว Geek มันคือกลุ่มอะไร มันมีบทบาทหน้าที่การทำงานอย่างไรอะคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นชุมชนออนไลน์
อืม
นะครับก็เป็นที่พบปะเหมือนเวลาที่ทางพรรคเองจะมีแบบโซบามีพื้นที่ชั้นสองอะไรเงี้ยให้คนมาพบปะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเกี่ยวกับปัญหาในสังคมได้แต่เราแค่ยกโซบาไปอยู่ใน Discord เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ในการขับเคลื่อนนโยบายพรรคในการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับก็จะมีหลายกลุ่มในนั้นเลยต้องเอ่อบอกคุณนัตตี้แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนว่าไม่ใช่เฉพาะสาย geek อย่างเดียวไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นคนธรรมดาเลยเดี๋ยวจะเข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประเทศ Join Discord ในกลุ่ม เก้า Geek ได้หมดเลยครับ
จริงๆแล้วค่ะการทำงานของกลุ่มก้าว Geek ใน Discord นะคะ ปกติก็พูดคุยกันเรื่องอะไรบ้างอะคะ
โอ้โหหลากหลายเลยครับมีตั้งแต่กลุ่มสุราก้าวหน้าสสเท่าก็เข้าไปสิงอยู่ในห้องนั้นมีเรื่องของสาธารณสุขนะครับมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราก็จะเอาตัวแทนเชิงประเด็นสสพรรคที่ดูแลแต่ละประเด็นเนี่ยไปประจำอยู่ในห้องนั้นล่าสุดก็มีประเด็นที่พี่วิโรจน์ไปเปิดเรื่องส่วยทางหลวงอย่างเงี้ยก็อยู่ในห้องนั้นเหมือนกันเรื่องของห้องปราบปรามการทุจริตนะครับแต่ถ้าตัวผมเองผมก็จะดูแลพวกห้องอะไรที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลเป็นหลักครับ
อืมอย่างนี้พอนัตตี้ฟัง พี่เท้งเล่าให้ฟังเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วแสดงว่ากลุ่มก้าว Geek เนี่ยเป็นเหมือนอีกหนึ่งช่องทางที่ประชาชนเขาสามารถแสดงความคิดเห็นแล้วก็ส่งข้อมูลให้เราด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับเป็นอย่างนั้นเลยครับแล้วก็ถ้าในฝันผมละกันผมอยากให้ Discord เก้า Geek เนี่ยอนาคตเหมือนเป็นครม.ย่อมๆที่อยู่บนโลกออนไลน์
อื
ครับ
มค่ะถ้าเราพูดถึงบทบาทของกลุ่มก้าว Geek นะคะกับนโยบายของพรรคก้าวไกลแสดงว่ามัน support กันอยู่ในเชิงด้านไหนบ้างคะ
จริงๆผมว่าที่เป็นรากฐานที่สุดของพรรคก้าวไกลคือเราบอกว่าเราเป็นพรรคมวลชนเราตั้งใจทำพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนจริงๆเห็นได้ตั้งแต่ตอนที่เราทำ micro campaign ก็คือการเปิดรับบริจาคค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งนะครับผมคิดว่าไอ้ตัว community เก้า Geek เนี่ยมันช่วย support ฐานรากนั้นของพรรคความหมายก็คือต่อไปเวลาเราจะดำเนินนโยบายสาธารณะอะไรสักอย่างไม่ใช่ว่าเราคิดเองทำเองแต่เรา ให้ประชาชนช่วยคิดแล้วก็ฟังเสียงเขาด้วยแล้วเขาอยากให้เราผลักดันอะไรเขาก็จะส่งข้อมูลเข้ามาให้ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่ชุมชนที่ต่างคนต่างเข้ามาให้ ข้อคิดเห็นหรือบางทีบ่นแล้วผ่านไปเราจะเห็นว่าหลายๆห้องใน Discord ปัจจุบันนะครับมีทั้งคนที่เป็นข้าราชการประจำทั้งคนที่อยู่ในสายเอกชนคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละประเด็นเข้ามาช่วยกันให้ความเห็นเพราะนั้นผมว่าหลายๆอย่างในนั้นนะก็มีองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์พอสมควรเลยคนที่อยู่ในกลุ่มก้าว Geek เหมือนกันก็คุณปาล์มนิธิกรบุญยกุลเจริญนะครับก็คือเป็นอดีตสกที่ลงสมัครในเขตบางบอนนะครับก็ คุณปาล์มเองเนี่ยก็เคยทำเว็บไซต์ที่คอยรายงานเกี่ยวกับเหตุโรงงานที่กิ่งแก้วนะครับซึ่งคุณปาล์มก็อยู่ในกลุ่มก้าว Geek นี้ด้วยแล้วเราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาของของกลุ่มก้าว Geek เนี่ยก็มีการทำในเรื่องของการวิเคราะห์ผลการเลือกตั้งนะครับที่เราเห็นทฤษฎีปลอกกระสุนของอาจารย์ลอยนะครับก็มีอาสาสมัครที่ทำเข้าไปวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยได้อย่างแบบโอ้โหผมว่าหลักสถิติออกมาอะไรเยอะแยะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่มีในเรื่องของเอ่อ พรรคการเมืองจำนวนเยอะมันทำให้พรรคใหญ่ๆเนี่ยไปอยู่เลขท้ายๆเนาะแล้วมันเลยเอาสามารถเอามาวิเคราะห์ในทฤษฎีปลอกกระสุนได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยในเขตพรรคเล็กๆนะครับที่พูดง่ายคือเบอร์พรรคเขาเป็นเบอร์หลักเดียวเนี่ยแล้วมันไปตรงกับเบอร์สสเขตของพรรคใหญ่เนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงต่อการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงแล้วบังเอิญว่าพรรคเล็กได้คะแนนมาก็ใช้หลักสถิติเข้าไปวิเคราะห์ครับก็เห็นอะไรที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างล่าสุดไปก็จะมีเคสของ
อืม อืม
ของสสเติร์ดนะครับที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับก็มีมีหลายภาคส่วนที่เขาอยากจะเข้ามาส่งเรื่องร้องเรียนให้พรรคก็ไม่จำเป็นจะต้องมาที่หัวหมากที่ศูนย์ใหญ่ที่นี่ที่เดียวเขาก็อยู่จังหวัดไหนก็ได้เขาก็ติดต่อเข้ามาขอเปิดเวทีกลางบนก้าวกลีกแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับสสเราได้เลย
อืม ถ้าเกิดในกรณีที่ทางคุณเท้งเองได้มีบทบาทในส่วนของการดูแลกระทรวงดีอีนะคะคุณเท้งมีแผนการอย่างไรบ้างคะ
ครับจริงๆเออผมว่าอยากมีปัญหาไม่กี่อย่างที่ต้องเข้าไป action ทำทันทีก่อนนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของปัญหาก่อนละกันที่ผ่านมาจะมีเรื่องปัญหา Cyber Security เยอะนะครับอย่างเช่นปัญหาง่ายๆล่าสุดที่เอ่อเพจของภาครัฐถูกแฮ็กจริงๆเรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าเอ่ออาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องให้กระทรวงดีอีไปจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลยมันเป็นเรื่องของการปฏิบัตินะครับของแอดมินเพจที่จะ รักษาความปลอดภัยในการในการล็อกอินนะว่าง่ายๆนะครับที่เรารู้จักกันว่าเวลาล็อกอินต้องมีการส่ง
อืม
โอ ที พี มาที่มือถือก่อนยืนยันอีกขั้นหนึ่งอย่างเงี้ยถ้ากรณีที่แฮกเกอร์ขโมย password เราไปได้แต่เขาไม่มีอุปกรณ์มือถือเราไปด้วยอย่างเงี้ยเขาไม่เออเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบแล้วก็ไปไปแฮกเพจเราได้
อืม
ไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งสามารถลงมือทำได้ทันทีไม่ต้องรอรัฐบาลหน้าด้วยนะครับอันนี้พูดกันเป็นเคส
อืม
by case
ค่ะ
เรื่องของ Cyber Security เนี่ยผมว่ามันพูดวันหนึ่งก็ยังไม่จบเพราะมันกว้างมากนะแต่ว่า
อืม มันมีหลายอย่าง
มีหลายอย่างครับสามารถทำได้ก็คิดว่า action แรกที่อยากเข้าไปทำก็คือแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก่อนนะครับเอออย่างที่สองอย่างที่สามต่อยอดไปในอนาคตเนี่ยผมว่าคือเรื่องของการเสริมสร้างเศรษฐกิจดิจิตอลละ
ค่ะ
นะครับหัวใจสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจดิจิตอลเกิดก็คือ Digital ไอ ดี หรือที่เราเรียกกันว่าบัตรประชาชนดิจิตอล
อืม
นะครับถ้าเรามี Digital ไอ ดี เมื่อไหร่พูดสั้นๆก็คือต่อไปธุรกรรมที่ประชาชนทำกับภาครัฐไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานเขต
อืม
ไม่ต้องเดินทางไปที่เทศบาลแต่เราใช้บัตรประชาชนดิจิตอลที่ยืนยันออนไลน์ได้เนี่ยแล้วก็ทำธุรกรรมออนไลน์ได้เลย
อืม
แก้ทั้งปัญหาเรื่องส่วยเพิ่มทั้งความสะดวกสบายประสิทธิภาพของภาครัฐนะครับให้กับประชาชนด้วย
นัตตี้ถามคุณเท้งแบบแฟรงค์แฟรงค์เลยจริงๆแล้วคุณเท้งมองว่าประเทศไทยอ่ะมันยังมีปัญหาอะไรบ้างและที่เราจะสามารถนำเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะมาแก้ไขนอกจากพวกบัตรประชาชนหนึ่งใบมันยังมีปัญหาอื่นที่มันซุกอยู่ใต้พรมหรือเปล่าคะ
ครับ ก็เยอะครับเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความกระจัดกระจายเอ่อไม่ใช่เฉพาะงบ ไอ ที แต่ถ้าผมโฟกัสที่ตัว ไอ ที เนี่ยก็กระจัดกระจายไม่แพ้กัน
อืม
ความหมายก็คือทุกวันนี้หน่วยงานภาครัฐต่างจะซื้อจัดจ้างระบบ ไอ ที เองของตัวเองนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ต่างกันต่างต่างคนต่างตั้ง
อืม
พอมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นสมมุติเรื่องเวลาแฮกเกอร์เข้าไปเจาะระบบเนี่ยมันกลายเป็นว่าเรามีบ้านหลายหลังและบางหลังล้อมรั้วไม่ดี
อืม
กลายเป็นว่าเขาก็ไปเจาะได้ทุกทุกหลังเลยแต่ในขณะที่เวลาเราไปดูเวลารัฐบาลต่างประเทศเขาทำเนี่ยที่เขาจะทำเป็นเป็นคลาวด์กลางของภาครัฐซึ่งบ้านเราก็พยายามทำแต่ทำไม่เกิดนะฮะถ้าทำตรงนั้นได้สำเร็จเนี่ยเราเปรียบเสมือนว่าเรามีเอ่อมีคล้ายๆเป็นฐานบัญชาการใหญ่ที่มีรั้วหลายๆชั้น
อืม
แล้วระบบของภาครัฐเนี่ยมันถูกปกป้องด้วยคลาวด์กลางภาครัฐได้
ค่ะ
อันนี้ก็จะแก้ไขปัญหาเรื่อง Cyber Security ที่เกี่ยวข้องกับระบบเครือข่าย นะครับก็คิดว่ามันมีปัญหาอีกหลายอย่างในเรื่องของความอะไรที่ควรจะกระจุกแต่เขาไปทำกระจายเนี่ยมันควรจะต้อง centralize บางอย่างที่ควรจะต้องกระจายแต่เขาก็กระจุกเข้ามาอย่างเช่น single gateway อย่างเงี้ยไม่ควรทำมันควรจะให้แต่ละประชาชนแต่ละคนเนี่ยเขามีสิทธิเสรีภาพในตัวของเขาเองไอ้แบบเนี้ยเขาก็พยายาม
อืม
centralize เข้ามาเพราะต้องการเซ็นเซอร์ประชาชน
อืม
คือรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยทำตรงข้ามกับสิ่งที่มันควรจะทำหมดเลยมันเป็นมุมมองของการใช้อำนาจรัฐกับประชาชนว่าเขาอยากจะส่งเสริมประชาชนให้ขึ้นมามีอำนาจ
อืม
แล้วปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือว่าเขาต้องการที่จะควบคุมความคิดของประชาชนประชาชนมากกว่าภาครัฐอีกอย่างหนึ่งที่ควรมีส่วนสำคัญในเรื่องนี้ก็คือไปคุยกับแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ทุกวันนี้เรื่องของ Fake News เนี่ยในโดยเฉพาะในแชทแอปพลิเคชันอย่าง ไลน์ เนี่ยมันมีปัญหาเยอะเพราะว่าเวลาที่เห็นข่าวปลอมเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มีใครเข้าไปช่วยตอบในคอมเมนต์ได้
อืม อืม
ทีนี้สิ่งที่ภาครัฐสามารถเข้าไปช่วยพูดคุยกับไลน์ได้เลยก็อย่างเช่นบอกว่าเออในตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามี entity กลางก็คือองค์กรกลางที่เข้ามาช่วยตรวจสอบแล้วเนี่ยเอ่อหน้าที่ของแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่ในหน้าตาของแอปตอนที่เราได้รับข้อความมา ไปขึ้น flag ตัวหนึ่งติดธงอันนึงว่าให้ข้อความตัวนี้เตือนเขานิดนึงของคนอ่านนิดนึงว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่
อ๋อ
เอ่ออันตรายนะหรือว่าคุณควรจะไปยืนยันข้อเท็จจริงอีกอย่างหนึ่งก่อนนะเพราะว่ามีตัวแทนกลางตัวนี้เขาได้เขาได้
อืมอืมอืม
verify เขาได้เช็คมาแล้วว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จ
อืม
ซึ่งหน้าที่ของภาครัฐหรือแพลตฟอร์มไม่ใช่การเซ็นเซอร์นะครับ
ค่ะ
มันไม่ควรไปเซ็นเซอร์จริงหรือเท็จควรเป็นวิจารณญาณของผู้อ่านแต่หน้าที่ของแพลตฟอร์มคือควรจะเตือนผู้อ่านว่าให้ระมัดระวัง
อืม
แล้วคุณไป
อืม
verify ข้อมูลที่คุณได้รับอีกครั้งหนึ่งผมว่าแนวทางนี้น่าจะเป็นแนวทางที่ควรจะเดินไป ผมคิดว่าปัญหาเอ่อเรื่องต่างๆเหล่านี้พวกแบบว่าเอ่ออาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับที่โดนหลอกลวงเอ่อต่างๆเนี่ยสิ่งที่ จุดเริ่มต้นอย่างแรกก็คือพูดง่ายคือเหยื่อโดนหลอก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีในการแก้ปัญหาเนี่ยเอ่ออาจจะ อาจจะต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นส่วนหนึ่งก็คือเอ่อเราเองก็อาจจะต้องมีความเอ่อรู้เท่าทัน
อืม
นะครับระมัดระวังนิดนึงอย่างเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาเนี่ยภาครัฐก็อาจจะเข้ามามีส่วนช่วยในการแก้ไขได้นะครับอย่างเช่นชื่อของเอ่อผู้ส่ง เอส เอ็ม เอส ก็อาจจะต้องเป็นมามีการเคลื่อนมามาลงทะเบียนก่อนนะครับไอ้แบบนี้ภาครัฐช่วยแก้ได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวเราเอง นะครับก็อาจจะต้องมี digital literacy ด้วยนะครับในบางส่วนที่รู้กลโกงต่างๆเหล่านี้นะครับเวลาได้รับลิงก์อะไรเข้ามาก็ตระหนักรู้นิดนึงอย่าเพิ่งไปเผลอกดมัน นะครับ
โอเคค่ะ และทั้งหมดนี้คือคุณเท้งค่ะ ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล วันนี้ต้องขอบคุณคุณเท้งมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณคุณนัตตี้ครับขอบคุณทุกๆท่านครับ
และสำหรับคลิปหน้าค่ะ Talk Time จะพาท่านผู้ชมไปพบกับใคร อย่าลืมติดตามกันนะคะ ในวันนี้ค่ะ ทางนัตตี้และคุณเท้งขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ